สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวกีฬาค่ำ NBT วันนี้อยู่กับนัทและตูนครับ ไปเริ่มกันที่วันสุดท้ายของการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ นี่คือ ทัวร์ออฟไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ครับ รายการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี stage สุดท้าย stage ที่ หก ครับจากศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจันทบุรี ไปเส้นชัยที่สนามกีฬากลางระยอง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร คือถึงตรงนี้เหลือนักปั่น แปดสิบเอ็ด คนจาก สิบห้า ทีมร่วมชิงชัยนะฮะ แล้วแชมป์นี่ก็มาลุ้นกันหน้าเส้นเลยครับ เป็นโมฮัมเหม็ดฮาริฟซาเลจากตรังกานูโพลีคอนไซคลิงนะครับ ก็เข้าเส้นชัยคนแรกครับ แต่ว่าไปปั่นปาดหน้าเพื่อกันทางเรมอนเครเดอร์นักปั่นจากเนเธอร์แลนด์ทีม เจ ซี แอล อูเกียวจากญี่ปุ่น ปรากฏว่าก็เลยโดนปรับแพ้ฟาวล์ครับ และแชมป์ stage นี้จึงตกเป็นของสราวุธสิริรณชัย จากทีม Thailand Continental Cycling นะฮะ แล้วก็ยังได้แชมป์ Best ASEAN Stage อีกหนึ่งรายการด้วยครับที่สองเป็นเรมอนเครเดอร์ครับจากเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ที่สามเป็นปฐมภพพลอาจทันทีมชาติไทย เวลานี้คือ สามชั่วโมง สี่สิบแปด นาที ห้าสิบสอง วินาทีเท่ากันทั้งสามคน
นี่ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าพวกเราทำสำเร็จแล้วก็คือ อยากได้แชมป์สัก stage หนึ่งก็ถือว่าเป็นที่พอใจแล้วครับ ก็คู่แข่งในซีเกมในอาเซียนนี้ก็คือน่ากลัวครับ เพราะว่า แต่ละทีมก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อจะสู้กับทีมคู่แข่งเราให้ได้ครับ
การแข่งขัน ทัวร์ออฟไทยแลนด์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่น้องๆเริ่มรู้แล้ว เราควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไง เพราะทีมคู่แข่งของเรามาหมด อินโด มาเลเซีย นะครับ ฟิลิปปินส์ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือสิงคโปร์ เราก็อย่าไป ประเมินค่าว่า เราเนี่ย สู้เขาได้ หรือเราเก่งกับเขา เขาด้อยกว่าเรา
แต่เป็นเทค ทางด้านแชมป์เวลารวมนะครับหลังจากสู้กันมาหกวันครับกับระยะทาง หนึ่งพันสามสิบสองจุดเก้า กิโลเมตรแชมป์เป็นของเทเชียบาบัตไซคานนักปั่นมองโกเลียครับจากรู้ใจออนไลน์อินชัวรันทีมนะฮะที่ครองเสื้อเหลืองตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเลยก็เวลารวมเนี่ย ยี่สิบสาม ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนะครับตามด้วยจามใบจามชินบายาครับจากตรังกานูโพลีกอนไซคลิงทีมครับตามหลัง สี่สิบสอง วินาทีอันดับสามยูมะโคอิจินะครับจาก เจ ซี แอล อูเกียวจากญี่ปุ่นครับก็ ยี่สิบสาม ชั่วโมง สามสิบแปด นาที สี่สิบสาม วินาทีนะครับ ส่วนในประเภท Best อาเซียนนะครับประจำรายการนี้เป็นของนักปั่นทีมชาติอินโดนีเซีย อย่างที่ท่านนายกสมาคมบอกนะครับว่ารายการนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเรามากันหมดเลย
ครับ
มันเห็นแล้วครับว่าชั่วโมงนี้เราก็เบาไม่ได้เหมือนกัน
อืม อ่าใช่ อย่าประมาทเด็ดขาดเลย
นะครับ Best อาเซียนเนี่ยเป็นของเทอรี่ยูดากูซูมานะครับนักปั่นทีมชาติอินโดนีเซียเดี๋ยวต้องไปเจอกันในซีเกมซะด้วย
ครับ
นะครับก็ทีมชนะเลิศเวลารวม แล้วก็ทีมชนะเลิศ Best อาเซียนเป็นของทีมชาติอินโดนีเซีย เวลาเนี่ยเอามาบวกรวมกันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง เก้า นาทีครับ